หัวหน้าหมวดนายราชพิธีกองเรือกรมการขนส่งทหารเรือนะครับ จะมาบรรยายแล้วก็เห่เรือพร้อมกับให้น้องๆฝีพายพายประกอบนะครับ โดยใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ การเห่เรือนะครับ เรือพระราชพิธีที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีกรมศิลปากรเป็นผู้เก็บรักษาแต่เวลามีงานขบวนพระยาตราทางชลมารคแต่ละครั้งนะครับ ก็จะใช้กำลังพลจากกองทัพเรือทั้งสิ้นนะครับ โดย กรมการขนส่งทหารเรือ จะเป็นหน่วยที่ได้ถูก มอบหมายให้ประจำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ดังนั้นฝีพายที่ท่านเห็นอยู่ ที่จะมาสาธิตให้ท่านชม ก็ล้วนแต่เป็นฝีพายที่ผ่านงานขบวนพระยาตราทางชลมารมาเมื่อวันที่ 27 ตุลา ที่ผ่านมานี้นะครับ เป็นฝีพายประจำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ที่น้องๆเคยพายมานะครับ การฝึกพายเรือนะครับ ที่ท่านเห็นพายนกบินนะครับ 4 จังหวะ เราใช้เวลาการฝึกซ้อมร่วมปีนะครับ เฉพาะซ้อมบนบกเนี่ย 40 วัน นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านดูว่าความยากที่ท่านเห็น มันยากตรงที่ทำยังไงให้พายหยุดพร้อมกัน ตรงแนวกันแขนตรงกันนะครับ แล้วก็ลากพายให้พร้อมกันล้วนใช้ความคุ้นเคยทั้งนั้นเลยต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกยาวนานนะครับ ฝีพายทั้งหมด จับพาย พายออก เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชและเรือพระที่นั่งอเนกเจ้าภุชงค์และเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9ที่ ท่านเยี่ยมชมแล้วนะครับ ก็จะท่าพายนกบิน พายจะใช้พายทองซึ่งเป็นพายที่ประดับปิดทองสับเปลวครับเป็นพายทองแท้ๆนะครับ ส่วนเรือลูกสัตว์หรือเรือลำอื่นๆจะใช้ท่าพายของราบวันนี้ผมจะสาธิตให้ท่านชม ในท่าพายนกบิน นะครับ ท่าพายนกบินมีอยู่ 4 จังหวะนะครับ จากท่าเตรียมพายที่ฝีพายจับพายพายออกปุ๊บฝีพายจะเดินพายออกไปเป็นจังหวะที่ 1 นะครับฝีพายปิดจังหวะพร้อมกับนับ พายนกบินเดินพาย นะครับ เป็นการออกพายไปแล้วก็หยุดพายในจังหวะที่ 1 จังหวะที่ 2นะครับเป็นจังหวะที่เตรียมจะลากน้ำจังหวะ 3 และ 4 จะพร้อมกันเป็นจังหวะที่ฝีพายลากน้ำไปและจังหวะ 4 จะยกขึ้นด้านบนนะครับ ให้พายเฉียงไปด้านหลัง 45 องศา ฝีพาย นะครับ สี่หนึ่ง นะครับพอได้จังหวะครบแล้วก็จะเป็นการเปิดจังหวะฝีพายก็จะพายไป1 2 3 4ไปเรื่อยๆอย่างที่ท่านเคยชมในคลิปในที่ท่านเคยเห็นในขบวนที่เราตามสามารถฝีพาย พายเริ่มใหม่ 1 2 3 4จังหวะจะสอน1 2 3 4หยุดพายลง พายเข้า สำหรับการเหเรือที่จะสาธิตให้ท่านชมในรอบนี้นะครับจะเป็นการเหเรือสรรเสริญพระบารมีนะครับซึ่งใช้ในงานขบวนที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมนี้นะครับ บุญ พระปาน เพชร แร้ว ราย ชาย เผด็จ ทุกดับภัยพาย ทอง สืบสันตติวงศ์ถวาย เสวตฉัตร เป็น ปิ่น ปกเกตแก้ว กอง ฟ้า พา เกษม เฮ ระ พระ ยาพาน พระ บุญ ยา พระ บา สืบ สนอง ทรงครอง ราช ตามรอย บาทพระ ปี ตุรง ต่อ ยอด ยิง ยง ทรง สืบ เสริมเพิ่มผู้นา เพน พระบารมี ที่ทรง สร้าง ไป โรย ร่าง รุ่งเรือง เรียง บำรุง วัด วัด วัง เวียง จาก ครี วงศ์ ทรงพระเจริญ เทิน แล เรือ เฮ เฮ เจ้า เอ๋ย ก็ พาย เสีย ชัย แก้ว เอ๋ย ครับหลังจบการแสดงแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ น้องๆฝีพายนะครับ ก็จะยืนฝีพายเป็นนางแบบให้ทุกท่านร่วมถ่ายรูปได้นะครับ ก็ ปี ตรง ต่อ ยอด ไทย ยิ่ง ยง ทรง สืบ เสริม เพิ่ม คูณ
By himself ah?
เดชะ
ยายออกมายายยาย